หลังวันหยุดยาวนะคะ ดวงชะตาชาวมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อัปเดตดวงชะตาชาวมังกรในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม มีดาวขยับย้ายรวมทั้งมีจังหวะเรื่องงานเงินโชคลาภอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดลัคนาราศีมังกรรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มกราคมถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะสำหรับดวงชะตาของชาวมังกรในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนะคะ ดวงดาวหลายดวงยังไปรวมอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะ เป็นจังหวะที่ดาวพระเกตุก็ขยับย้ายในช่วง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะ ดังนั้นเป็นลักษณะเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวมังกรนะ ก็อาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะสำหรับในแง่มุมที่ดีนะคะ ก็คือเรื่องของลาภผลนะ เช่นมีลาภผลในช่วงนี้ก็มักมาแบบด่วนมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ เป็นจังหวะที่ดาวพระฤหัสของชาวมังกรเริ่มเดินหน้าในภพเรือนพันธุนะคะ แล้วก็มีดาวพระเกตุไปกระตุ้นในตอนต้นปีพอดีนะคะ บางครั้งเป็นความคืบหน้านะในเรื่องของสินทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำตอบที่รอคอยนะคะ เรื่องของการได้ลาภบางอย่างเกี่ยวเนื่องจากเรื่องสินทรัพย์ เรื่องครัวเรือน เรื่องครอบครัวต่างๆนะคะ นอกจากนี้ใครที่อยู่ในแวดวงอสังหาแวดวงยานยนต์นะ ช่วงเวลานี้อาจจะมีลาภผลทางการงานเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะคะ มีเหตุให้ได้ข้าวของชิ้นใหญ่นะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินนะคะ หรือว่าอะไรที่อยากจะได้จะมีนะ เกิดขึ้นนะ มีความคืบหน้าอย่างรวดเร็วนะ ในช่วงมกราคมไปนะคะสำหรับอย่างไรก็ดีดาวไปรวมอยู่ในภพวินาศหลายดวงนะ บางครั้งเป็นลักษณะเดินทางบ่อยได้ด้วยนะ เช่นมีเหตุให้ต้องไปธุระปะปังเกี่ยวเนื่องกับเรื่องครัวเรือนครอบครัวนะคะบางท่านมีเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะ ต่างประเทศหรือว่าเรื่องของการเดินทางไกลเกิดขึ้น หรือบางท่านนะคะ เรื่องของการได้รับคำตอบข่าวสารบางอย่างจากเรื่องทางไกลเรื่องลูกค้าต่างแดนต่างประเทศนะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันในช่วงหลังปีใหม่นี้นะคะสำหรับดวงดาวนะไปรวมอยู่ในภพวินาศก็บ่งบอกว่าความเปลี่ยนแปลงบางอย่างทางการงานก็อาจจะเกิดขึ้นนะแบบปุบปับฉับพลันได้นะคะ บางท่านก็เป็นเรื่องที่ดีนะก็คือได้งานด่วนนะคะ หรือว่างานก็มักจะรีบร้อนรีบเร่งนะคะ ในขณะเดียวกันอาจจะมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาแบบด่วนเกิดขึ้นได้ด้วยนะ บางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับธุระปะปังครัวเรือนนะคะ นอกจากนี้นะก็อาจจะหมายถึงซ่อมแซมข้าวของด่วนได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถรายานพาหนะนะคะ ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องซ่อมแซมบ้านช่องบ้านเรือนลักษณะนี้ได้นะคะดาวศุกร์นะคะอยู่ในภพเรือนลาภะของชาวมังกรเกี่ยวเนื่องจากเรื่องการงานนะคะ เรื่องโชคดีโชคเฮงเรื่องของการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะ ดังนั้นช่วงมกราคมนะมีลักษณะบางทีมีรายได้พิเศษจากเรื่องงานนะคะ เรื่องของการมีโชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนต่างวัยคนอายุน้อยรุ่นน้องรุ่นเด็กนะ เรียกว่าอาจจะเหนี่ยวนำเรื่องงานผลประโยชน์ หรือเกี่ยวข้องกันแล้วก็มักจะส่งเสริมนะ เช่นชักชวนไปทำงานหรือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะตรงนี้มีลาภผลในเชิงผ่านมาผ่านไปนะ ลาภไม่ยั่งยืนหรือลาภที่เป็นลาภลอยมาได้นะคะ เนื่องจากดาวศุกร์ตรงนี้มีกำลังไม่แข็งแรงแต่ว่าอยู่ในภพเรือนลาภผลของชาวมังกร หากมีจังหวะเรื่องงานด่วนงานพิเศษหรืออะไรที่ผ่านเข้ามาเป็นลาภผลนะก็รีบหยิบจับคว้าไว้ในช่วงมกราคมนะคะสำหรับดาวที่โดดเด่นก็คือดาวพระเกตุนะ ช่วงมกราคมจะไปกระตุ้นภพเรือนพันธุของชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรมีเหตุที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องครัวเรือน บางคนก็เป็นญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ หรือบางท่านก็เป็นลักษณะการเกี่ยวข้องกับงานทางศาสนาเกี่ยวข้องกับครัวเรือนได้นะ บางคนก็มีลักษณะขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงพระต่างๆนะ หรือว่าทำบุญบ้านทำบุญร้านค้านะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ของขลังของศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านนะคะสำหรับดาวพระเกตนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสนะ ซึ่งเริ่มเดินหน้าพอดีนะคะ ดังนั้นการงานแวดวงช่วงนี้ของชาวมังกรบางที มักจะต้องสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องทางศาสนาได้นะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เก่าแก่โบราณนะ หรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องวัดวาอาราม งานที่ไปเกี่ยวข้องกับประเพณีการสืบทอดสืบต่อหรืออะไรที่เป็นเก่าๆโบราณนะ ก็เกี่ยวข้องกับทางการงานก็ถือว่าส่งผลดีนะคะ นอกจากนี้ชาวมังกรเมื่อดาวพฤหัสเริ่มเดินหน้าก็ส่งผลดีกับการงานที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีมนะ ก็จะมีกลับเข้ามานะคะ โดยในช่วงมกราคมถึงเมษายนดาวพฤหัสเดินหน้านะคะ ดังนั้นชาวมังกรก็จะมี เรื่องการสนับสนุนจากพี่น้องนะจากคนใกล้ตัวจากมิตรสหายกลับมาดีขึ้นนะคะ การงานประเภทเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรสมาคม หรืออะไรที่เป็นการรวมกลุ่มคนก็กลับมาพลิกกลับดีขึ้นนะสำหรับชาวมังกรตั้งแต่มกราคมไปนะคะ ใครที่มีโปรเจกต์โครงการอยากเรียนต่อนะก็ถือว่าอาจจะมีความเคลื่อนไหวก็คือเอากลับมาดำเนินงานสานต่อนะเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะ ใครที่อยู่ในช่วงจะสอบจะแข่งขันจะแย่งชิงตำแหน่งนะโดยมีเรื่องของความรู้เรื่องของการทดสอบนะคะในช่วงมกราคมถึงเมษายนเป็นจังหวะดีที่ดาวพฤหัสมาเดินหน้าพอดีนะแล้วก็ได้มาตรฐานราชาโชคนะคะดังนั้นถือเป็นจังหวะดีๆนะใครที่ทำเรื่องเหล่านี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะสำหรับสิ่งที่ชาวมังกรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะเนื่องจากดาวไปรวมอยู่ในภพวินาศหลายดวงนะคะช่วงมกราคมนะระมัดระวังเรื่องอุปกรณ์สื่อสารของมีค่าสูญหายนะคะอาจจะหมายถึงวางโทรศัพท์แล้วเผลอเรอก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะนอกจากนี้นะคะใครที่ทำงานในเชิงข้อมูลเยอะๆนะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางการงานเรื่องของ password ต่างๆนะก็เก็บให้ดีนะเนื่องจากมีแนวโน้มว่าจะมีความวุ่นวายยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลการ backup ต่างๆนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารนะช่วงนี้ระมัดระวังเอกสารสำคัญสูญหายหาไม่เจอนะคะรวมทั้งข้อมูลข่าวสารที่หลอกลวงไม่เป็นจริงหรือมิจฉาชีพลักษณะนี้ชาวมังกรก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะเรื่องการเงินการทองนะคะดาวประจำตัวคือดาวเสาร์เริ่มเดินหน้าในภพเรือนการเงินนะคะรวมทั้งดาวพฤหัสตอนนี้ก็เดินหน้าด้วยนะหลังเก้ามกราคมนะคะก็ถือว่าเรื่องเงินทองขยับเคลื่อนไหวนะบางทีก็ได้มาจากโชคลาภบ้างบางทีก็มาจากงานด่วนนะคะนอกจากนี้บางคนจังหวะได้จังหวะพอดีนะคะได้สินทรัพย์ชิ้นใหญ่หรือขายของชิ้นใหญ่ออกไปได้นะก็ส่งผลให้เรื่องเงินทองชาวมังกรในช่วงมกราคมนะคะมีทิศทางดีขึ้นนะก็คือเริ่มเดินหน้าในหลายๆส่วนนั่นเองสำหรับเรื่องของรายจ่ายนะคะก็คืบหน้าด้วยเช่นกันนะบางทีก็เป็นภาระเลี้ยงดูภาระส่งเสียหรือว่า มีภาระผูกพันบางอย่างเกิดขึ้นนะในขณะเดียวกันรายจ่ายแบบด่วนๆอย่างที่แจ้งไว้ก็อาจจะมีปะปนอยู่ในช่วงมกราคมนะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนชาวมังกรที่มีครอบครัวนะคะเดือนนี้ดาวพระเกตและดาวพฤหัสเดินหน้าในภพเรือนพันธุนะคะส่งผลดีในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการได้รับความเกื้อหนุนสนับสนุนนะโดยเฉพาะจากครัวเรือนญาติพี่น้องนะคะ นอกจากนี้มีลักษณะอะไรด่วนๆนะเกี่ยวข้องกับธุระปะปังครอบครัวนะบางทีก็เป็นเรื่องได้ลาภบางทีก็เป็นเรื่องจัดการธุระเกิดขึ้นนะคะมีเหตุจำเป็นต้องไปเกี่ยวข้องกับงานทางศาสนานะคะบางทีก็เป็นงานมงคลก็ได้หรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครือญาติคนรู้จักที่จะต้องไปเกี่ยวข้องไปวัดวาอารามนะคะใครที่อยากได้ของศักดิ์สิทธิ์ของมงคลหรือของหายากนะในเดือนนี้มีโอกาสได้ของดีนะคะหรือว่าของที่อยากได้มานานนะได้พบเจอได้โอกาสมีบุญสัมพันธ์ได้มาเป็นเจ้าของอัญเชิญเข้าบ้านเป็นสิริมงคลนะคะบุตรหลานบริวารเดือนนี้นะคะมีโอกาสได้พึ่งพาอาศัยไหว้วานนะนอกจากนี้บางทีก็มีข่าวดีหรือว่า เรื่องความคืบหน้าก้าวหน้าของคนที่เราเลี้ยงดูนะหรือบริวารก็พึ่งพาได้ในระดับหนึ่งในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวมังกรนะคะที่อยู่กับหมู่เพื่อนหมู่คณะเยอะนะคะหรือว่าเป็นโสดนะช่วงนี้ก็มีโชคเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงแวดวงกลับมานะคะใครที่การงานที่มาจากเพื่อนฝูงแวดวงมิตรสหายนะมีการชะลอตัวไปเมื่อตอนท้ายปีนะคะก็จะมีกลับมานอกจากนี้ช่วงนี้ทำงานกับคนหมู่มากเป็นกลุ่มเป็นทีมก็ส่งผลดีนะเนื่องจากดาวเดินหน้ารวดนะคะในสี่เดือนแรกของปีสำหรับเรื่องการคบหานะคะก็ถือว่ามีโชคอยู่นะกับเรื่องคนต่างวัยเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับแวดวงเด็กๆวัยรุ่นหรือเยาวชนนะคะมีโชคจากการเดินทางนะคะโชคจากเรื่องงานออนไลน์หรือบางครั้งเป็นการติดต่อหรือมีการพูดคุยแบบลับๆก็ได้นะเช่นเรื่องโปรเจกต์โครงการที่กำลังซุ่มทำอยู่หรือว่ากำลังจะก่อเกิดไอเดียอะไรใหม่ๆช่วงนี้ก็อาจจะมีการสื่อสารไปมาอยู่นะก็ส่งผลดีกับชาวมังกรนะคะช่วงนี้ก็ยังมีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการมีเสน่ห์นะหรือว่าได้รับความเป็นมิตรจากแวดวงสังคมที่เข้าไปอยู่นะคะบางทีก็มีคนมาปรึกษาขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำลักษณะนี้ก็ได้นะเรียกว่าเป็นสภาวะที่มีคนมาพึ่งพาอาศัยนะหรือว่ามีลักษณะการแสดงความเป็นมิตรด้วยนะคะสำหรับเรื่องทางสุขภาพนะคะช่วงนี้ดาวในภพวินาศหลายดวงนะเรื่องของการเดินเหินระมัดระวังสะดุดหกล้มนะหรือว่าเคล็ดขัดยอกขึ้นมาได้นะคะการใช้รถใช้ถนนช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะคะมีแนวโน้มเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ง่ายนะคะสำหรับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของชาวมังกรเดือนนี้นะคะก็มีความโดดเด่นเพราะดาวพระเกตนะคะก็มาอยู่ในภพเรือนพันธุดังนั้นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง เลขบ้านเลขรถเลขห้องนะรวมไปถึงเลขทะเบียนหรืออะไรที่เป็นลักษณะ เกี่ยวข้องกับครอบครัวเครือญาตินะอาจจะเป็นอายุพศลักษณะนี้ก็ส่งผลดีในเชิงลาภผลได้นะคะให้ไว้เป็นไอเดียสำหรับชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรท่านใดนะคะอยากทำบุญในช่วงจังหวะปีใหม่เปลี่ยนศักราชนะคะหรือว่า ดวงชะตายังรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยยังไม่สมดังตั้งใจหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเบียดเบียนหลายด้านหลายทางนะคะผู้สนับสนุนช่องของเราเป็นสะพานบุญนะใครอยากทำบุญเสริมดวงด้วยการให้การบริจาคช่วงนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นสามารถรับสิทธิพิเศษกันได้นะคะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ
เป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคาเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
เป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่า ให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะ ชุดเดียวก็ได้นะคะ เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะ จุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับฟังคลิปนี้นะ ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน